ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมได้นำสาระความรู้ในเรื่องของผู้ประกันตนนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการรับเงินบำนาญชราภาพมาพูดคุยกันต่อนะครับในคลิปนี้เป็นประเด็นข้อสงสัยของผู้ประกันตนนะครับว่าถ้ากรณีที่ผู้ประกันตนเนี่ยเสียชีวิตก่อนอายุ ห้าสิบห้า ปีทายาทจะขอรับเงินบำนาญชราภาพแทนได้หรือไม่คำตอบในเรื่องนี้นะครับหากผู้ประกันตนเสียชีวิตก่อนอายุครบ ห้าสิบห้า ปีซึ่งเป็นกำหนดรับเงินชราภาพกรณีนี้เนี่ยทายาทจะมีสิทธิ์ขอรับเงินดังกล่าวแทนแต่จะได้เป็นเงินบำเหน็จเท่านั้นนะครับไม่มีสิทธิ์รับเงินบำนาญโดยทายาทที่มีสิทธิ์ได้แก่ หนึ่ง บุตรชอบด้วยกฎหมายนะครับยกเว้นบุตรบุญธรรมหรือบุตรซึ่งได้ยกให้เป็นบุตรบุญธรรมของบุคคลอื่นนะครับได้เฉพาะบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายเท่านั้นนะครับ สอง สามีภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายและ สาม บิดามารดาที่มีชีวิตอยู่นะครับขอเป็นเงินบำเหน็จได้เท่านั้นนะครับครับเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ